เออเขาเรียกว่าปลื้มปริ่มเนาะ ร้องไห้ตลอดทั้งงานใช่ป่ะ
มัน มันมันไม่ใช่อย่างนั้นพี่วัฒนวัฒน์มันไหลออกมาโดยแบบปลื้มปิติจริงๆพี่มันไหลโดยไม่ได้ตั้งใจแบบเห็นลูกแบบเห็นแฟนๆเห็นคนคนมาโบกมือโบกไม้ดีใจกับน้อยซะส่วนใหญ่ไม่ได้ไปกับหญิงเลยนะ
จริง อืม
พี่น้อยพี่น้อยดีใจด้วยนะคำนี้
อ่ะสรุปวันนั้นแม่แต่งใช่ไหมวันนั้นแม่แต่ง
<laughs>
ว่าดีใจกับน้อยด้วยนะคำนี้คำนี้มันแทงแบบ ดีใจกับน้อยด้วยนะดีใจกับน้อยด้วยนะ
เออ ดูสิ
มีคนเดียวแหละก็อย่างนี้แหละ
ครับ
อืม
นะครับ
เสียยังเสียดายเลยว่าเออไม่คลอดมาตั้งสองสามคน
<laughs>
จริงๆตีเข้าใจแม่เลยค่ะ
จริงๆรู้ยังอ่าเห็นไหม
เข้าใจเลยนี่ขนาดเขาห้าขวบเองนะคะ
อ่า
ยังคิดว่า แหมถ้ารู้อย่างนี้
เออ
ทำมันอีกสักคนดีกว่า
ใช่ไหมเออเขาได้มี
เออ
ทำตอนนี้ก็ไม่สาย
เพื่อนกันด้วยอะไรด้วย
มดลูกไม่น่าจะไหวแต่เดี๋ยวคุยกับมดลูกก่อน <laughs> มันจะเอ๊ะไหว
นัดก่อนนัดคุยกับมดลูกแป๊บนึง
ใช
อ๋อเล่ย
อุ้ยแต่จะมาถามถึงแพทและอีกคน เริ่มต้นหรือยังคะ
ฮะ
ยังไม่ได้อยู่ใน plan เนี่ยเนี่ยเนี่ย
<coughs>
อืมอืมอืมอ่าติดคอขึ้นมาในบัดดล
กระทุ้งหน่อยจ้ะกระทุ้งหน่อยจ้ะ
แล้ว
เออกระทุ้งหน่อย
ปีนี้เราหกสิบเจ็ดแล้วกระทุ้งให้หน่อยจ้ะ
ยายอยากอุ้มหลานน่ะ
คือก็เชื่อว่าทุกคนคุณแม่โดยเฉพาะคุณแม่ที่แบบคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอ่ะหญิงเชื่อว่าคุณแม่คงอยากให้หญิงมีแหละแต่ว่าถ้าเราแต่งงานตอนสามสิบต้นๆเหมือนตอนแพทอย่างเงี้ยเรายังรู้สึกว่าเรามีแรงที่จะวิ่งเล่นกับเขาอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้มัน
อืม
จะสี่สิบแล้วนะ
ทันค่ะ
ฉันยังได้อยู่
ยืนยัน ยืนยันค่ะ
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดหญิงหญิงมองเป็นเรื่องแบบนั้น
แสดงว่าพี่หญิง
ค่ะ
จะปล่อยเรื่องนี้ให้เป็นไปตามธรรมชาติ
ใช่ค่ะใช่ค่ะถ้ามาก็มาถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไร
อืม อ่านี่ววุบวับวุบวับยกนิ้วขึ้นมาเนี่ยมันมันเข้าตามแยงตามากเลยนะ
อ่า
<laughs>
เนี่ย
แหวนแต่งงานค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นแหวนที่อะไรนะกี่กะรัตนะ
สองจุดหนึ่งเจ็ดค่ะ
สองจุดหนึ่งเจ็ด บอกตัวเลขนี้มีความหมายนะท่านผู้ชมทำไมถึง สองจุดหนึ่งเจ็ด
หญิงเจอกับพี่ตุลปีสองพันสิบเจ็ดค่ะ
อ๋อเจอกับพี่ตุล
นี่
ใช่คือจริงๆเรารู้จักกันมา
ปี
แต่ก่อนหน้านั้นอีก
ถ้าถ้าถ้านับวันนี้ด้วยเนี่ยก็น่าจะสิบ สิบสองปีสิบสามปีแล้วค่ะ
อ่าก่อนหน้านั้น
แต่ว่ามันจะมีแกลบที่เราไม่ได้เจอกันเลยประมาณ หกเจ็ด ปี ใช่ค่ะแล้วก็กลับมาเจอกันอีกทีเนี่ยคือปีสองพันสิบเจ็ด
สองพันสิบเจ็ด สองศูนย์หนึ่งเจ็ด นะฮะอ่าล่ะนี่ก็คือกลายเป็นตัวเลขที่เราถือเป็น
ใช่ค่ะ ที่เราเลือกใช่ค่ะ
เป็นตัวเลขมงคล
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
รูปแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรคะพี่หญิง
หญิงก็ อันนี้มันก็คือคลาสสิกค่ะจริงๆมันเป็นสองชิ้นนะคะ
อ่า
คือมันมีแจ็คเก็ตแล้วก็เป็นตัวแหวนตรงกลาง
อันนี้นะไม่รู้เรื่องเลยเขาจัดการกันเองสอง
คือถ้าเรา ถอดออก
อันนี้นี่นี่
คนเขา
มาใช่คือหญิงอยาก
นี่
นี่
ได้แค่เป็นแหวนเรียบๆแล้วก็มีเพชรกลมอยู่ข้างบนคราวนี้ พี่พี่อันเขาบอกว่าแต่พี่อยากทำแจ็คเก็ตให้ด้วยเพื่อที่ว่าใส่เวลาใส่กับออกงานมันจะได้ดูสวยขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยก็จะมีแจ็คเก็ตที่เราออกแบบมาเหมือนกับ infinity ค่ะเหมือนเป็นเลขแปด
อ่า
ที่เป็นความรักแบบไม่สิ้นสุดอะไรเงี้ย
สวยเลย
สวยสวย
โอ้ยทุกอย่างมีความหมายหมด
เห็นบอก
ใช่ใช่
เลยอ่ะ
เห็นบอกงานนี้โทษที
อืม
ไม่มีสินสอดเหรอครับ
ค่ะ
พี่วิทยวัฒน์คะ
ครับ
ทุกอย่างงานแต่งงานวันมั่นอะไรตุล ทั้งหมดเลย
จัดการ อืม
ทุกสลึงทุกสตางค์คุณจะไปเอาอะไรกับเขาอีก
อืม
ฮะให้ความรักกับลูกดิฉันเคยพูดกับคนทั่วๆไปแล้วบอกว่า
อืม
ใครก็ได้ถ้ารักลูกดิฉันเกินกว่าดิฉันได้ครึ่งหนึ่งก็ฉันพอใจนะ
ยกให้ฟรี
แม่แม่พ่อพ่อทั้งหลายนะคะอย่าไปนั่นกับเขามากนักเลยให้เขาอยู่กันอย่างมีความสุขให้เขาไอ้สิ่งที่เขามาทีหลังเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรนะเนื้อนาบุญที่ก่อขึ้นมาด้วยกัน
อืม
อันนั้นดีกว่า
คือสำหรับเรื่องนี้ค่ะตัวหญิงเองอ่ะหญิงรู้สึกว่าแบบประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่มันทำให้คนสองคนอึดอัด
อืม
อืม
ในการแต่งงานมันเหมือน
เรื่องสินสอดเนี่ยแหละฮะ
ใช่หญิงว่ามันเป็นมันเป็นประเด็นที่หญิงรู้สึกว่ามันทำให้คนสองคนที่เขามีความรักต่อกันอ่ะ
อืม
จะต้องทำตามความต้องการของคนอื่นอยู่เสมอหญิงเลยพูดกับพี่ตุลว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่หญิงรู้สึกว่าเราอยากให้เราสบายๆกันเราอยากให้เรารู้สึกว่ามันคือความรักจริงๆแล้วหลังจากนี้เราจะสร้างตัวเราจะดูแลครอบครัวให้ดียิ่งกว่าเดิมทั้งครอบครัวเขาและเราให้ทุกคนมีความสุขอยู่แล้วแต่ว่าหญิงไม่อยากให้เรื่องนี้มาทำให้ความรู้สึกของคนสองคนแล้วมันควรจะเป็นวันของเขาค่ะอันนี้หญิงไม่ได้พูดในในในงานแต่งงานหญิงนะหญิงพูดในมุมแบบคนคนตรงกลางว่าแบบมันคือวันของเขาอะไรที่เขามีความสุขความคิดเห็นไหนที่เป็นของเขาปล่อยเขาทำโอเคบางคนอาจจะรู้สึกว่าสินสอดมันเป็นเรื่องที่สำคัญหรือว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมกับครอบครัวที่เขารู้สึกว่าต้องมีอันนั้นก็เป็นความสุขของเขาแต่ว่าณวันหนึ่งถ้าเขารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ก็อยากให้เขาลบการตัดสินใจของคนสองคนเพราะว่ามันคือวันของเขาอะไรเงี้ยหญิงก็รู้สึกว่าเอออันเนี้ยหญิงก็เลยอธิบายกับคุณแม่เหมือนกันทั้งคุณแม่เขาคุณแม่เราอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้ว
และ และผลสรุปออกมาแม่เกดน่ารักที่สุดแม่เกดเป็นฝ่ายเตรียมให้ทุกอย่างก็เลยแบบทุกวันนี้ได้ล้นเหลือกว่าที่จะได้อีกด้วย
อืม
อืม
ซ้ำไป
ที่สำคัญก็คือ ลูกเขยตุลคนเนี้ย
ค่ะ
แม่น้อยพูดบนเวทีเลยใช่ไหมบอกว่าคนคนนี้คือลูกเขยแห่งชาติ
ใช่ค่ะพี่วิทยวัฒน์น้อยพูดด้วยตัวน้อยเองเลยนะน้อยบอกว่าครั้งแรกเนี่ยน้อยก็ไม่ได้รับเขาบอกตามตรงเลยเพราะว่าลูกสาวเราจะไปกินแกงแตงเขาตายเราก็คิดอย่างนี้แล้วมีข่าวมาอย่างนี้แล้วถามหญิงแล้วว่าเรื่องมันเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วผลปรากฏว่าคุณตุลนั่นแหละมาเล่าให้ฟังทุกอย่าง
อืม
แล้วคุณตุลเองนั่นแหละเขาก็บอกว่า ผมอ่ะเจอกับน้องหญิงตั้งแต่น้องหญิงยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีแต่น้องหญิงเนี่ยเป็นคนที่แบบ ปิดประตูทุกอย่างพ่อแม่ไปนี่มีสินเขาไม่อยากจะไปนั่นใครแล้วทำงานอย่างเดียวสิ่งนั้นตั้งแต่อายุยี่สิบที่น้องหญิงเริ่มทำงานเต็มๆแล้วมายี่สิบห้าเต็มๆเนี่ยเหนื่อยที่สุดๆแล้วหาเงินให้แม่ต่างใช้หนี้ใช้หนี้มันไม่มีวันสิ้นสุดสักทีตรงนี้อ่ะพี่วิทยวัฒน์จะไม่ให้หนูร้องไห้ได้ไงแล้วมาเจอกับลูกเขยอย่างเงี้ย แล้วแบบทำไมลูกถึงโชคดีขนาดนี้แล้วผู้ชายคนนี้อะไรก็ยอมขอให้เขารักแม่เขาเขารักเรา เหมือนกันเขาทำเสมอต้นเสมอปลายทั้งแม่เขาทั้งทั้งตัวเราด้วยต้องพาไปทานข้าวด้วยกันอะไร ตั้งแต่ห้าปีเริ่มต้นที่รู้จักกันมา ตุลไม่เคยผิดนัดไม่มีเปลี่ยนเวลาเลย เดี๋ยวอยู่กับน้องหญิงต้องกลับพาพาพาคุณแม่ไปทานกับข้าวเขาก็ต้องกลับไป
อืม
เขาเป็นอย่างนั้นมาตลอด
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งไหนที่คุณแม่เขาชอบทานพอไปใต้ด้วยกันก็สองคนแม่แม่เนี่ยทานสตอผัดเผ็ดอย่างเดียว
อืมร่อยแรงไงร่อยแรง
นั่นคือเหมือน
ร้อยร้อยเลยร้อยแรกออกเลย
เหมือนไป
ร่อยแรงนะ
ทุกวันนี้เหมือนอาศัยเขาอยู่เหมือนกันเนาะเราอะ ตัวเราตัวเราอะเหมือนอาศัยบ้านเขาอยู่
<laughs> ไปฟังนะฮะแม่น้อยพูดบนเวทีนะฮะเอ่อในงานแต่งในคืนวันนั้นดูที่ว่าแม่น้อยพูดอะไรอ่ะเชิญครับ
จะทุกข์จะทนขนาดไหนน้องหญิงก็ต้องสู้ไม่ทิ้งแม่แน่นอน ลูกเป็นคนที่สู้อยู่แล้ว นะ อะไรก็หนักนี้เบาหน่อยก็อดทนไว้แต่เชื่อว่าตุลไม่ทำให้ลูกผิดหวังแน่นอน ขอเรียกคำนี้นะคะ ลูกเขยแห่งชาติค่ะ
<laughs> สวยจังแม่น้อยเนาะ
สวย
เออ <laughs> เออ ก็เนาะเรื่องอาหารการกินเห็น
ถ่ายทอดไหมคะแม่ถ่ายทอดให้พี่หญิงไหมคะ
เออ
ถามใครคะ
<laughs>
ถามใครคะถ่ายทอดอะถามใคร
แบบ
ถามแม่ว่าถ่ายทอดให้หญิงหรือเปล่า
ถ่ายทอดให้พี่หญิงหรือเปล่าแบบ
โน ต้องลูกเขยฉันเลยค่ะ
อ่า
ถ่ายทอดให้ลูกเขยเลยค่ะลูกเขยจะทานอะไรดิฉันไปถูกใจทุกอย่างค่ะ
อืม
อ่า
และทานหมดทุกอย่างแม่นี่เหรอยังไม่ได้นั่นเลยนอนก็ตื่นสาย
อุ้ย
พระเอกก็ต้องลงมาชงกาแฟไปให้เขาซื้อ
พระเอกแล้วนะ
พระเอก
เออ
พระเอกแล้ว
พระเอก
พระเอกแล้ว
พระเอกแล้ว
พระเอกพระเอก
จ้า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 
นั่น ซื้อกับข้าวมานี่ อ่ะพี่ตุลแกะหน่อยพี่ตุลก็ต้องแกะ
อืม
ทานเสร็จแล้วพี่ตุลน่ะเก็บจานเอาไปล้างตุลไม่ต้องลูกเดี๋ยวแม่ล้างให้เองก็ไม่นั่นแกต้องไปล้างล้างให้อย่างเงี้ยนะเขาบอกคุณแม่เขาสอนมาอย่างงี้ไปอยู่เมืองนอกเขาก็อยู่คนเดียวเขาทำแบบนี้
อืม
อ่าเด็กที่โตเมือง
อืม
แต่ลูกเรานี่เมือง
นอก
แต่เวลาเราไปบ้านเขาเราก็ล้างให้เขา
ไทยเนี่ย
จ้า
จริงเหรอ
จริงหญิงปูที่นอนให้ด้วย
จริงเหรอ ฮะฮะอะไรนะ
จริงแม่
อะไร
โอ้โห
ไม่รู้แม่ไม่เห็นเราทำไม่ต้องให้ใครเห็นไง
เอ
อ่
เออ
อเอาเหอะ
า
มีหน้าความเป็นแม่สีเรือนอย่างน้อยก็เนาะถ้าเออได้รับ
มีค่ะ มีค่ะ
ตกทอดมาบ้าง
อย่าแรงอย่าแรงแหมซี่เลื่อนบัตรซี่บัตรซี่
บัตรนี้เหรอเอาเลยครับว่า
เออ
<laughs> ปฏิบัติอาย
แม่น่ะเดินในหมู่บ้านเนี่ยถ้าหากว่าจะ
<laughs>
อ่าเอาเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
เออไม่ไม่ได้ว่าอะไร
ก็บอกว่าแม่น่ะออกกำลังกายเก่งเดินเดินทุกเช้าเราถามว่าตุลแม่จะต้องเดินสักกี่รอบถึงจะได้ห้ากิโล
อืม
คุณแม่ต้องเดินหกรอบกับสองซอย
ลูกพูดมาตลอดชีวิต
เอาอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ออกกำลังกายเลยค่ะคุณลูกชาย
ลูกใหญ่
พูดมาได้สองสามปีเดินทุกเช้าไปเลย
คุณหมอคุณหมออรุณคุณหมออรุณอยู่ศิครินทร์เขาชมนะคุณน้อยไปทำอะไรมาน้ำหนักดีมากอะไรนั่นมันดีมาก
<laughs> อืม
อะไรที่ไอไอหายหมดเลยอะไรเงี้ยเขาบอกว่า
แต่ก่อนนี้นะ
เนี่ยเดินออกกำลังกาย
อยู่บ้านใส่รองเท้าแตะรดนงรดน้ำลื่นไม่เอาจะใส่ไม่ได้พอคุณตุลมาเท่านั้นแหละ ใส่ผ้าใบไปเลยจ้า
ผ้าใบค่ะแล้วก็กางเกงขาสั้น
กันลื่น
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 กระชับเท้า
กระชับเท้า
กระชับค่ะ
โอ้ยเนาะ
เฮ้ย
อะไรคุณแพทอะไรของคุณเนี่ย
ลูกพูดมาทั้งชีวิตสามสิบกว่าปีมันไม่มีความหมาย
ฮะ เอาเธอสาธุลูกเธอยังไม่โตเดี๋ยวก็โดนเองแหละ
จ้ะ เออเอาเออ
เออ เอาเถอะเอาเถอะ
มันจะเข้าตัวตรงนี้แหละ
ให้เข้าตัวไปเองแหละนะใช่ไหมอะพี่เออใช่ไหม
ใช่
<laughs> เราพวกกัน
ค่ะ
เออไม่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 เนี่ยก็ก็ก็ดูดีทั้งคู่เนี่ยนะเนี่ยปลื้มไปหมดเนาะปลื้มปริ่ม่
โอ้ ซึ่งแม่บอกว่าแม่ ใช
เขา
ไปหมด
แม่
น่ารัก
เลย
ดูแลหมดเลย
ตอนเช้าเช้ามาที่บ้านในหมู่บ้านเขาก็จะวิ่งเหงื่อเปียกคนดูทั้งหมู่บ้านเลยก็แบบเดี๋ยวนี้คนแบบโอ้ยคุณตุลแบบวิ่งวิ่งจริงๆ
ไม่ใช่ฉันอีกแล้ว ที่ชมเนี่ยนะคะคุณผู้ชมไม่ได้ชมลูกตัวเองหรอก
อ๋อเขาก็วิ่งด้วยเหมือนกัน
เออเพิ่งนึกถึง
เขาบอกงี้
เออเอาได้บ้างได้บ้างหญิงได้บ้างนิดหน่อย
ได้นิดนึง
เออได้นิดหน่อยได้นิดนึง
แต่พี่หญิงพี่ลาพี่หญิงอ่ะสิ่งที่พี่หญิงทำกับพี่ตุลมัน มันค่อนข้างแบบมัน adventure เลยอ่ะแล้วมันก็เหงื่อก็เยอะ
ใช่ค่ะ ใช่คือหญิงกับพี่ตุลเนี่ยเช้าเช้าตื่นมาจะออกกำลังกายแล้วคือต้องการได้รับแดดวิตามินดีตอนเช้า
แบบ ดีมากวิตามินดีมาก
ดังนั้นมันก็เลยทำให้การวิ่งก็มีเหงื่ออยู่แล้วยิ่งเจอแดดมันก็ยิ่งมีเหงื่ออะไรเงี้ยค่ะคุณแม่ก็จะยิ่งเป็นห่วงเรื่องของกลิ่นเพราะว่าเราเจอคนเยอะ
ใช
ในกอ่งถ่าย
อืม
สมัยแม่เล่นตลกหรือไปโชว์ตัวทุกวันนี้นะเป็นอายุมากก็จริงอยู่เขาจะบอกน้อยเป็นคนตัวหอมนะบอกไม่ใช่ไม่
อืม
ซึ่ง
เกี่ยวกับประทินผิวด้วยอะไรด้วยอย่างนี้
ซึ่งอันเนี้ยหญิงก็ได้มาจากคุณแม่เพราะว่าตอนที่หญิงแบบเห็นคุณแม่ตั้งแต่เด็กเงี้ยเวลาแม่เดินไปไหนอย่างเงี้ยก็จะได้กลิ่นหอมตลอดเราก็เหมือนเป็นภาพจำเลยว่าเอ้ยเราจะต้องดูแลตัวเองแบบนี้เหมือนคุณแม่เหมือนกันก็เลยเหมือนได้เรื่องนี้มาจากคุณแม่ด้วยค่ะ
ได้กลิ่น เดี๋ยวนี้กลิ่นเหล่านั้นดิฉันทิ้งหมดแล้วมันแพงค่ะ
อืม
อืม
ดิฉันเปลี่ยนแล้วค่ะ
แล้วแล้ว เปลี่ยนเป็นอะไรครับ
มาดามฟินค่ะ
อ่า
อืม
จับต้องได้ราคาถูกต้องแล้วมีของแถมเออถูกใจมากและนางซื้อมาให้ดิฉันอืมสุด
ถูกใจแม่เลยอ่ะ
ก็
อืม
ยอด
มีหลายกลิ่นคือคือหญิงเป็นพรีเซนเตอร์มาดามฟินมาหลายปีแล้วแล้วก็เราก็จะเห็นตั้งแต่รุ่นบุกเบิกตั้งแต่ที่เป็นหลายขวดสลับกลิ่นกันสามารถฉีดด้วยกันได้จนทุกวันนี้ค่ะบริษัทใหญ่โตขึ้นแล้วก็มีกลิ่นใหม่ๆเพิ่มขึ้นวันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำกลิ่นที่ใกล้ที่เป็นวันแม่ที่จะมาถึง
ใช่
อืม
อืม
ใช่ค่ะชื่อกลิ่นว่าสวอนซึ่งเป็นกลิ่นที่ผลิตจากดอกไม้ที่มีสีขาวทั้งหมดรวมถึงดอกมะลิด้วย
ใช่
อืม
ไม่ใช่ของโบราณนะของมันหอมจริงๆหอมมากๆเลยไม่เชื่อมาดมตอนนี้มา
ซึ่ง ใช่
เอานี่นี่นะ
ดมตา มาดมอ๋อ
เอา
เขามีมาให้เขามีมาให้
เขาเขามีเข้ามาครับ
ใช่ค่ะก็เป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่นเอ่ออันนี้เป็นพรีเซนเตอร์นี่ก็คือพี่ธัญญาพี่ธัญเรศซึ่งพี่ธัญญาเนี่ยในมุมของหญิงเวลาหญิงมองเขาเนี่ยหญิงจะรู้สึกว่าเขาเป็นทั้งคุณแม่เป็นทั้งผู้หญิงเก่งเป็นทั้งภรรยาที่เก่ง
อืม
เราจะรู้สึกว่าเราอยากฉีดเพราะว่าเรารู้สึกว่าทำยังไงนะที่ให้คุณสามีเชื่อฟังเราอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
เรารู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่มีความมีความ strong ค่ะเราแล้วแล้วกลิ่นเนี้ยหญิงรู้สึกว่าพอฉีดลงไปแล้วค่ะมันให้ความหวานคือเวลาเราพูดถึงมะลิคนจะรู้สึกว่าโอ๊ยกลิ่นมันอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่แต่ว่า มะลิเนี่ยเป็นแค่หนึ่งกลิ่นที่เป็นดอกไม้ชนิดที่เป็นสีขาวมีดอกไม้อื่นๆด้วยนะคะดังนั้นพอเขามาอยู่ด้วยกันหลายๆดอกไม้เนี่ยมันมีความทันสมัยแล้วก็มีความหอมแบบผู้หญิงที่มีความแข็งแรงมีความแต่ในเวลาเดียวกันเหมือนแบบ
อืม
เป็นหงเหนือมังกรอ่ะมันเหมือนหวานซ่อนเปรี้ยวมันเหมือนมีความมีความเป็นพี่ธัญญาอยู่ในตัวอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เราเลยรู้สึกว่าเราชอบแล้วก็เห็นว่าวันนี้เป็นวันที่ใกล้วันแม่แล้วก็คิดว่าหลายๆคนก็คงอยากจะหาของขวัญให้คุณแม่ก็อันนี้ก็น่าจะเหมาะค่ะเพราะว่ามันก็มีกิมมิคของความเป็นวันแม่ก็คือมีกลิ่นมะลิด้วยแล้วก็วันนี้เรามาพร้อมกับครีมทาผิวด้วยนะคะน้ำหอมเนี่ยห้าสิบ
ถูกใจเลยค่ะ แถมด้วยค่ะ
อ่า
มิลลิลิตร แล้วก็ครีมทาผิวหนึ่งร้อยมิลลิลิตร คือคู่กันแบบนี้ไปเลย
อืม อืม
ทาด้วยฉีดด้วย
ทาด้วยฉีดด้วยก็คือซื้อให้ตัวเองด้วยซื้อให้คุณแม่ด้วย
ใช่ สีฟ้าอ่า
มาพร้อมกับสีฟ้าอันนี้ฝากคุณแม่ถือแป๊บหนึ่ง
อืมกลิ่นมาถึงตรงนี้เลยนี่
ใช
ใช่
ใช่
่
ฉีด
หอ
หอมเนี่ยหอ
จิ๊บอยู่ตรง
มมาก
มมาก
นั้นน่ะ
กลิ่นนี้นะคะเป็นกลิ่นโปรดของหญิงเลยคือเป็นกลิ่นแบบคลาสสิกเก่าที่ที่หญิงใช้อยู่ประจำกลิ่นนี้ชื่อ Finish นะคะเป็นเรียกง่ายว่าขวดสีฟ้าหลายๆครั้งที่หญิงมาหญิงจะบอกว่าหญิงชอบกลิ่นนี้เพราะว่ากลิ่นเขาเหมือนแป้งเด็กอะค่ะ
ใช
เหมือนเวลาใช้แล้วรู้สึกว่าเราเหมือนเด็กตลอดเวลาคือถ้า
่ สดใสสดชื่น
เลือกที่จะซื้ออันนี้เป็นของขวัญให้คุณแม่แล้วเราก็จะมี gift set ที่เป็นบล็อกเป็นเป็น box set นะคะเป็นครีมครีมทาผิวด้วยแล้วก็เป็นน้ำหอมด้วยคู่กันไปเลยก็คือได้ทันทีเนี่ยสี่อย่างเลยในราคาแค่หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
ๆสี่อย่าง สี่ชิ้น
อุ้ย
เอง
อ่า
ก็คือได้น้ำหอมสวอนนะคะกับครีมทาผิวบวกกับน้ำหอมกลิ่นคลาสสิกของมาดามฟินนะคะแล้วก็ครีมทาผิวก็คือทั้งหมดสี่ชิ้นนี้ในราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ใช่ได้ของแถม
ใช่ค่ะก็สามารถโทรมาได้เลยนะคะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะหรือว่า add ไลน์มาได้ที่ แอทฟินแล้วก็เลขแปดค่ะ
อืม
ใช่
ดีนะแล้วก็จับมามาเป็น
นะครับ
box set มันเหมาะกับที่จะสามารถให้ได้เลยติดโบอีกสักหน่อย
ให้ในวันแม่ ใช่แล้วน้ำหอมของมาดามฟินอ่ะฉีดที่ตัวก็ดีนะคะแต่ว่าแนะนำถ้าวันแม่เราก็จะมีแบบว่าพวงมาลัยเนอะเอาไปพรมบนพวงมาลัยแล้วให้คุณแม่แบบหอมหรือว่าอย่างแม่น้อยเวลาหญิงให้เนี่ยเขาก็จะ
อ่ะ อืม ไม่ต้องพวงมาลัยแล้วเอานี่มาอย่างเดียวก็พอใจแล้วเธอ
พอพอแล้วพอแล้ว
คือเขาก็จะแบบ
ไม่ต้องแล้ว
แม่น้อยเนี่ยเวลาให้พวงมาลัยวันแม่เนี่ยเขาจะเก็บมะลิไว้
อืม เก็บมะลิไว้ตู้เย็น
ไว้หัวเตียงไว้ที่ตู้เย็น
แต่อันนี้ไว้ใช้เอง
มันจะหอมนานแล้วก็จะเขาคือความเป็นแม่เนอะเขาก็จะเก็บทุกอย่างไว้อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นเซตที่หญิงคิดว่าคุ้มที่สุดแล้วก็สำหรับใครที่กำลังหาของขวัญวันแม่ให้คุณแม่ก็นี่เลยค่ะสำหรับมาดามฟิน
อืม
โอ้ด
นะคะ
ี
สวอนนะคะกับครีมทาผิวบวกกับ กลิ่นคลาสสิกนะคะอีกเซตหนึ่งเลยทั้งหมดเนี่ยสี่ชิ้นทั้งหมดในราคา
ใช่
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
รีบโทรไปเลยนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะ add ไลน์ไปด้วย
แอดฟินแล้วก็เลขแปด
ใช่แล้วคุณฉีดเข้าไปนะคุณจะภูมิใจมากคุณจะไปกลุ่มไหนหมู่ไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณเดินผ่านไปถ้าใครไม่มีใครมาทักเนี่ย อืมอืมมาหาแม่น้อยได้เลยค่ะคุณจะภูมิใจมากอุ้ยตัวไอ้น้อยมันหอมจังเลย
อืม นี่
อ่า
อะไรอย่างนี้
กลิ่นนี้หอมดีจริงๆสำหรับลูกสาวที่ซื้ออันนี้ให้คุณแม่แล้วอันนี้เอาไปเก็บไปใช้เองได้ด้วยนะคะก็คือเป็นกลิ่นแบบ
วันแม่แล้วค่ะ
เย็นๆสบายๆกลิ่นเหมือนแป้งเด็กหญิงชอบมาก
ได้น้ำหอมสองครีมสองในราคาแค่แบบพันต้น
ใช่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบใช่ค่ะ
พันต้นๆจับต้องได้
ครับ
ส่วนเซตนั้นฝากเลยไหมคะ
ฝากเลยได้ค่ะ
อ่า
ขออนุญาต
ก็เป็น
<laughs> ครับ
ฝากให้กับ
สวอนให้คุณอา
ให้คุณอา
อ่าได้เลยครับ
ให้คุณอาเลยได้ไหมคะ
นี
เอาฝากโอ้นี่
่
ขออนุญาตนะค
ขอบคุณมาก
มาเลยค่
ะ
ครับ
อ่า
ะ นี่สวอนให้คุณอานะค
ขออนุญาตนะคะ
อ่า
ได้ครับ
ะอ่ะ
เออนี่
นี่
แล้วเก็บซองทีหลังก็ได้นะคะ
ตายแล้ว
อ๋อไม่ต้องแล้วค่ะ
ครับผม
พันกว่าบาท
แม่แม่
<laughs> ไม่ไม่ไม่อำเล่นอำเล่น
โอเค
อ่ะ
นี่ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณกับเรื่องราวสนุกสนุกขอให้มีความสุขนะฮะขอให้ชีวิตครอบครัวราบรื่นไปตลอดขอให้เนาะแม่รัก
ค่ะ ค่ะขอบคุณมาก
รักสามีของเราอ่ะ
รักน้อยน้อย
เออมากขึ้นมากขึ้น
รักเราด้วยรักเราด้วย
รักเราด้วย
รักรักพี่วิทยวัฒน์มากๆเลยขอให้อยู่คู่ประชาชนนี้ตลอดไปนะคะ
ตลอดเลยครับ ครับผมน้อยโพงามและหญิงรฐาครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับไปพบกับล้วงเรื่องเล่าครับเชิญครับ
ค่ะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามรายการได้นะคะที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากรายการตีสิบเดย์ค่ะ